ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์โอ้มื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่6ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก719036ครับเลขล่างก็ออก90เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่6ธันวาคม2567ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูด5กับ6เน้นที่5พี่น้อง มา6เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็น36พี่น้อง ที่68 69 60นะครับ เข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่หลุดนะครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด เตรียมเพิ่งในโทรศัพท์กัน บนล่างวิ่งลูด6 กับ 7นะพี่น้อง6 กับ 7เน้นที่6นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ6 9 7 9 8 9นะครับ60 70 80นะครับ61 71 81นะครับ ครับ ปูเน้นที่6เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็สิมี69 60 61นะครับ ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกัน เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อตัวที่ปูบ่เน้นนะครับเฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีหลัก7 9 7 0 7 1 8 9 8 0 8 1นำพี่น้อง ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลายโพดนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อปูบนทรงมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา9ธันวาคม67 6กับ7เน้นที่6เนาะพี่น้องเนาะ69 79 89 60 70 80 61 71 81ครับสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับโปรแกรมขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม